ใจรู้จักไก่เหรอไก่ย่างไก่อบฟางน่ะ
เออ
มันใจเฟืองประมาณสองมัดต่อหนึ่งตัว
ไอ้เหรอ
ใจเฟือง ใจเฟืองสองมัดต่อหนึ่งตัว
ต่อหนึ่งตัว
เออที่เปิ้นโอโอบนะ
เออ
แต่ว่าของลุงชัยเนี่ยเข้าไปอยู่ในปี๊บน่ะปี๊บนี่เปิ้นจะแปลงแกนใหญ่ใจเฟืองประมาณสิบสามก้อน
ไอ้ควาย นี่ย่ำมาเนี่ย ห้ามไปใจไก่ไม่ได้
ก็ถูกแต่ว่าเอาไก่ไม่นั่งเปิ้นเอาไม้ไม้หวกนะเป็นไม้ซางไม้
ได้ตั้งโคนออกปากอ่ะ
เออเสียบโคนออก
นี่ย่ำเอา
โอ้ลุงชัยมานั่งหลบมุมอยู่นี่กะ นี่อย่างกึดอย่างประเดี๋ยวนี้
เครื่องอะไรยัง แอมออกกำลังกาย
โอ้ มาออกกำลังกาย
เออ
แสดงว่า อยากจะมีสุขภาพที่ดีหรอ
เออจริงมาพ่อเพิ่นโล่นกันนะ
โอ้
เพิ่นออกกำลังกายกันนะ
เขาวิ่งราวกะ
วิ่งราวให้วิ่งออกกำลังกายนะครับ
เขาวิ่งออกกำลังกาย ปัจจัยสต๊อกซอยสต๊อกเชยปัจจัยอ่ะ
ใต้โป้อย่างไงเซม
อ๋อ
เพิ่นมาออกกำลังกาย
เออเข้าใจละพอจะเข้าใจละนะลุงชัยประเดี๋ยวเนี่ย ร้านค้าร้านอะไรอย่างละร้านขายเนี่ยเปิ้ลมาลงทุนบ้านเฮาขายครัวนักขายข้าวขายของนะ
แม่น
เปิดร้านใหม่ๆไอ้ที่ปิดไปก็นักที่เปิดขึ้นมาใหม่ก็นักประเดี๋ยวเนี่ยเปิ้ลจะจ้างลุงชัยไปรีวิว สินค้าของเปิ้ล
ได้ยัง
ก็เป็นประเภทตำส้มตำเส้มนะกะไก่ย่างไก่เยื่องนะกะ
โอ้ได้กะ
ฮะได้ยะ
เออ ไปตุกไปเนี่ยไงนอกตำส้มไก่ย่าง
เออเขาถูกอะแต่ประเดี๋ยวนี้นะ คือผมอะฮับสตางค์เปิ้ลมาแล้วหนึ่งหมื่นบาท แต่มันเป็นรีวิวโคตรง่ายเลยลุงชัยง่ายเลยแบบหมูหมูเลยเขากินนี่เขากินหมูเลย
อย่างไร
ลุงชัยรู้จักไก่เหรอไก่ย่างไก่อบฟางน่ะ
เออ
มันใจเฟืองประมาณสองมัดต่อหนึ่งตัว
ไอ้เหรอ
ใจเฟือง ใจเฟืองสองมัดต่อหนึ่งตัว
ต่อหนึ่งตัว
เออที่เปิ้ลโอโอบนะ
เออ
แต่ว่าของลุงชัยเนี่ยเข้าไปอยู่ในปี๊บน่ะปี๊บนี่เปิ้ลจะแปลงแกนใหญ่ใจเฟืองประมาณสิบสามก้อน
ไอ้ควาย
เอา
นี่ย่ำมาเนี่ย ห้ามไปใจไก่ไม่ได้
ก็ถูกแต่ว่าเอาไก่ไม่นั่งเปิ้ลเอาไม้ไม้หวกนะเป็นไม้ซางไม้
ได้ตั้งโคนออกปากอ่ะ
เออเสียบโคนออกปาก
นี่ย่ำเอา
นะ ที่
ตายก็บ้า
งานหมูเลยอ่ะ
หมูห้าอย่างทิ้งไม่ฮับไม่อยาก
อ้าวก็มัน
ทิ้งฮับทิ้งต้องยากอ่ะ
ก็มันง่ายมันเป็นงาน
มันง่ายมันห้าอย่างควายไอ้เสม
สิบสามก้อนมาได้กำเดียวนะ
เออกำเดียวหาเขาไม่ลวดเผาลวดจีนะกะ
ที่จริงเนี่ย ลุงชัยอ่ะอดเอาแค่อึดใจเดียว
ผมอึดใจเดียวอ่ะ
เออแค่อึดใจเดียว
เอาไม้สู้คุขี้โพดดอกปากน่ะ
เออนั่งเขาแค่แปลงมืออย่างนี้เปิดเอาลวดมาเทาแต่เขามาเป็นอย่างสักอย่างนะ
เออ เออ เอาเป็นห้าอย่าง ตายนะกะทิ้งไปบอกมันเตรียมลงน่ะแน่นอน
ไอ้อย่างยายใจน้อยแต่ว่า
เออ ได้ยินไหมครับไม่อย่างทิ้งเนี่ยมันเนี่ย
เอาว่าใจถ้าจังไก่นี่นะเป็นปาดคอหรอกของลุงชัยนี่กรณีไปไปได้ปาดคอยาย
มันเป็นปากไง เอาไม้เสียบขี้มันมันออกปากแล้ว
เออถ้า
มันเป็นปากไง
บ่เอาอะหมอ
มาเอา
เออเสียดายสตางค์เหมือนละหาวสตางค์มันมาแล้ว
เออทิ้งกันไปคืนมันเนี่ยทิ้งฮับไม่อย่าง
ก็ผมหวังว่ามันเป็นงานง่ายหรอกจะลุงชัย
เออ ก็ง่ายทิ้งทิ้งเนี่ยมันเนี่ย บอกมันฮะมันเนี่ย
ไปดีกว่าเป้าแล้วใจตูนเนอะคนไปละ